แล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับผม Game Addict Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับ Gaming Gear ของ Logitech นะครับผมได้อะไรมาจะมา review หมดเลยนะครับ โอเคเป็นรุ่น G502 นะครับ PROTEUS นะครับผม Spectrum นะครับผมเป็น รุ่นใหม่นะครับ เป็นตัวใหม่คือ RGB Tunable Gaming Mouse นะครับ โอเค ด้านข้างไม่โฟกัสอีก โอเคนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มลูกเล่นเข้ามาก็คือในส่วนของสีนะครับผมในส่วนของการปรับสีต่างๆได้แล้วก็ โดยลักษณะเดิมของเขาเนี่ยก็เป็น สามารถตั้งปุ่มกดได้ถึง 11 ปุ่มนะครับผมแล้วก็ ฟังก์ชัน DPI Shift อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถปรับ DPI ได้เลยที่ตัวเมาส์นะครับผมแล้วก็สีที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นส่วนของการ ถ่วงน้ำหนักแล้วก็มีการ เพิ่มฟังก์ชันนะครับผม Surface Tunable นะครับผมหมายถึงอะไรเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของการปรับโปรแกรมนะครับลักษณะกล่องภายนอกนะครับผมก็เป็นแบบนี้มีของแถมมากมายนะครับ ไปโดนที่เขามาผมก็ไป ไถเอาของแถมจากพี่เข้ามานะครับ ได้เสื้อได้หมวกมาได้กระเป๋าผ้านะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมมาดูในการ unbox สินค้ากันดีกว่าว่าเป็นยังไง คือในส่วนของ รุ่นหนึ่งก่อนเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ก่อนที่จะเป็น สเปกตรัมนะครับผมกล่องจะเป็นเปิดจากด้านข้าง แต่ว่า ในรุ่นนี้เนี่ยจะเปิดจากด้านบนในลักษณะแบบนี้นะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัว บนๆแล้วละมั้งครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะของ Logitech ก็เพิ่งมาเคยเล่นเหมือนกันเห็นประกันมันเยอะดี ตัวนี้ประกันสูงสุดถึง 3 ปีนะครับผมอันนี้ผมซื้อจากIT Square น่าจะ IT Square นะครับผมก็ประกันทั้งหมด 3 ปีแล้วก็เอามา register ในเว็บไซต์นะในกล่องก็จะหมดแค่นี้นะฮะ ตัวด้านนอก ตัดมานะครับมีพลาสติกครอบนะครับ ก็เอาพลาสติกออกรูปทรงของเมาส์นะครับ ภายนอกจะเหมือนตัว G520 Core รุ่นเดิมนะครับผมแต่ว่าจะเพิ่มลูกเล่นของไฟอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ลักษณะภายนอกสวยงามนะครับ ติดสายไฟเอาออกไม่ได้อีก โอเค ขออนุญาตแกะสายไฟก่อนนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ <laughs> ตีนตุ๊กแกแกะเมาส์ออกมาจากตัวด้านล่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวแกะสายไฟก่อนจะเป็นตัว ที่ใส่ตัวถ่วงน้ำหนักนะครับผม ทำการปั๊มตา Logitech มาแบบ สวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะแกะออกมาให้ดูกันว่าด้านในเป็นยังไงโอเคนะครับ ฟึบ โอเคนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับในส่วนของ ไอเทมต่างๆที่อยู่ในกล่องนะครับบรรจุมีเมาส์แล้วก็มีตัว ทุ่นน้ำหนักนั่นเองนะครับ กล้องไม่โฟกัสอีก ฟึบ โอเคกลับหัวซะด้วยโอเคนะครับ Logitech นะครับผมแล้วก็ปั๊มด้วยGaming Series มานะครับผม ที่เปิดอยู่ด้านนี้นะฮะเปิดฟลิปออกมานะครับ โอเคนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของทุ่นน้ำหนัก ทั้งหมดมีอยู่5ตัวนะครับเท่ากันหมดนะครับเป็น 5.6 กรัมนะครับผมใส่เพื่อความสมดุลอันนี้แล้วแต่ใครชอบนะครับใครชอบเมาส์เบาๆนะครับก็ไม่ต้องใส่แต่ใครชอบเมาส์ที่มีน้ำหนักหน่อยก็ใส่ถ่วงเข้าไปครับส่วนตัวผมใส่หมดครับเพื่อความ <laughs> ใส่หมดโอเค ภายนอกนะครับผมผิว ด้านข้างเนี่ยที่เป็นร่องนิ้วโป้งเนี่ยจะเป็นยางนะครับผมแล้วก็ เหมาะมือเลยทีเดียวนะฮะเป็นด้านข้างเป็นยางนะครับผม ค่อนข้างที่จะกระชับนะครับ ตัวเก่าที่ผมใช้จะเป็น Razer Mamba ผมว่ามันตัวใหญ่สำหรับมือผมไปนิดนึงอันนี้ค่อนข้างที่จะดูเพียวนะครับแล้วก็เหมาะมือนะครับผม scroll เมาส์นะครับ scroll เมาส์มีความพิเศษนิดนึงสามารถปรับปลดล็อกให้มัน ฟรีได้นะครับผมเอาไว้ใช้กับพวกการทำงานนะครับผมใช้กับพวก Excel อะไรอย่างเงี้ยอุ้ย เกือบร่วง นะครับโอเคมาดูด้านขวากล้องสั่นเลยทีนี้ นะครับด้านขวาของตัวเมาส์นะครับด้านข้างก็จะเป็นยางเหมือนกันเพื่อความกระชับมือนะครับผมการ control ต่างๆจะได้ ไม่ มีความคลาดเคลื่อนมีมันลื่นนะครับถ้ามันไม่ใช่ยางมีลื่นเหงื่อออกอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะกระชับหน่อย โอเคนะครับผม ก็คงประมาณนี้ นะครับด้านข้างก็แกะออกมานะฮะโอ้ลักษณะน่าจะเป็นแม่เหล็กนะจากความตึงของมือตะกี้นะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นแถบของแม่เหล็กหรือไม่ก็ น่าจะเป็นตรงกลมๆนี้มั้งผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กแน่นอนนะครับเดี๋ยวลองใส่กลับเข้าไปดูว่าเป็นไงนะครับ ด้านไหนวะ โอเคด้านนี้นะ วงกลมนี้น่าจะเป็นแม่เหล็กมั้งไม่แน่ใจนะครับ โอเค อ๋อต้องเสียบเข้าอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับใส่ง่ายมากนะครับถอดง่ายมากกริปลงไปนะครับ ถอดออกก็ง่ายนิดเดียวนะครับโยนทิ้งไป <laughs> โอเคนะครับมาดูส่วนของการใส่ตัว เพิ่มน้ำหนักนะครับผม ชิ้นละ 3.6 กรัมนะครับผมก็ใส่ตามรูปทรง ตามกล่องที่เขาไกด์มานะครับก็ทำการใส่บรรจุเข้าไปผมขอ ให้ดูน้ำหนักนิดนึงนะครับผมก็เป็น 3.6 กรัมต่อ 1 ชิ้นนะครับรูปทรงสวยงามนะครับผมเหมือนยศอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นภาพหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะครับผมก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็ทำการใส่ชิลเข้าไป กรึ๊บโอเคง่ายนิดเดียวนะครับการติดตั้งน้ำหนักเข้าไปนะฮะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการ ติดตั้งใส่กับคอมแล้วนะครับ ผมเสียบมาดูว่ารูปร่างไฟหรือว่าฟังก์ชันจะเป็นยังไงนะผมสวยงามแค่ไหน นี่จะเป็นลักษณะของด้านหน้านี่จากด้านหลังนะครับผมสัญลักษณ์ตัว G นะครับผมจะมีไฟเปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอดเวลานะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไป ตั้งตัว โปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์มันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูซอฟต์แวร์กันอีกทีหนึ่งอันนี้ให้ดู ภายนอกคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ โอเคนะครับผมตัว G นะครับ สวยงามเลยทีเดียว นะ <coughs> มาดูลูกเล่นของฟังก์ชันที่เป็นไฟนิดนึงนะครับ ก็ที่จริงเนี่ย นอกจากตัว G แล้วเนี่ย ก็จะโชว์ในส่วนของ ไฟที่อยู่ตรง DPI นะครับผมที่เราสามารถปรับ DPI จากตัวเมาส์ได้เลยเนี่ย น่าจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ระดับด้วยกันนะ เท่าที่ผม ทำความเข้าใจเนี่ยมีตัว G ตัวนี้นะครับที่เป็นไฟนะ สวยงาม นะครับ 16.8 ล้านสีนะครับนี่ ปรับกล้องให้มืดนิดนึงให้ดูสีนะครับมาดูด้านข้างนะครับผม ตรงนี้จะเป็นตัวปรับ DPI แบบ ตามโปรไฟล์ที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ว่านี่เป็น default น่าจะมีการ setup ไว้ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับก็จะปรับได้ 4 ระดับนะครับ 1 2 3 4 นะครับผมหมดแค่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็สีก็จะเปลี่ยนไปตาม ลักษณะของ ตัว G นะครับ ตามๆกันไป โอเคนะครับ ปรับแสงขึ้นมาเหมือนเดิม มาดูที่ตัว scroll เมาส์นะครับ ตัว scroll เมาส์ที่ผมพูดไปในตอนแรกนะครับผม อันนี้คือฟังก์ชันปกติทั่วไปนะครับ scroll เมาส์เนี่ยจะมีน้ำหนัก นิดนึงแล้วก็สามารถคลิกซ้ายคลิกขวาได้เหมือนกันนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ก็กดลงก็ได้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มหนึ่งที่ นะครับทำให้ scroll เมาส์มันฟรีนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็กดได้ ปึ๊บปึ๊บ นี่เป็นปกตินะครับ แล้วทีนี้มาดูถ้ากดมันจะฟรีได้แบบนี้นะครับ ลักษณะของ scroll เมาส์นะครับผมก็อย่างที่บอกไปใครที่ทำ Excel แล้วแบบเลื่อนจนแบบปวดนิ้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็ช่วยได้นะครับผมอันนี้ก็ปรับปิด เปิดนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ ฟรีไม่หยุดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าคอมคุณเนี่ยประมวลผลทันหรือเปล่านะครับ อันนี้ฟรีเลยทีเดียว โอเคนะครับ จบในส่วนของ scroll เมาส์มาดูตรง ส่วนของการปรับโปรไฟล์นะครับ อันนี้เปลี่ยนโปรไฟล์นะครับ เราสามารถตั้งในซอฟต์แวร์ได้ว่าเราจะใช้โปรไฟล์ไหนนะครับผม เท่าที่ไปดูในซอฟต์แวร์น่าจะมี3ตัวนะครับผมที่ใส่ได้ แต่ที่จริงเราน่าจะทำได้เยอะกว่านั้นนะในความเข้าใจผมนะครับก็ปรับซอฟต์แวร์ แต่ตอนนี้ default มันที่มาจากโรงงานน่าจะมี 3 ตัวนะครับผม ถ้าเป็น โปรไฟล์นี้จะไม่มีการปรับ DPI ด้านข้างนะครับผมเผื่อมือไปโดนระหว่างเล่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะปรับได้นะครับผมเปลี่ยนปุ๊บอันนี้ปรับไม่ได้แล้ว อะไรประมาณนี้ครับต้องลองเล่นดูนะครับแต่สามารถปรับล็อกได้ว่าให้ใช้ได้ให้ใช้ไม่ได้นะครับอะไรประมาณนี้ เพราะว่าบางทีเล่นเล่นอยู่ไปกดโดนปรับปุ่ม DPI เนี่ยแล้ว DPI มันเปลี่ยนปุ๊บเมาส์มันหนืดขึ้นนะครับมันก็จะเกิดความผิดพลาดในการเล่นได้นะครับอย่างเช่นพวกเกม FPS ต่างๆนะครับผม ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะ เหมือน แกะยากเหมือนกันนะโอเคเอาเป็นว่าไม่แกะมันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการ setup ซอฟต์แวร์กันดีกว่าครับว่าในซอฟต์แวร์มีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผมโอเคไปดูซอฟต์แวร์กันเลยนะครับ นะครับมาดูในส่วนของซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับนี่จะเป็นหน้าตาของซอฟต์แวร์ Logitech นะครับผมน่าจะเป็น รวมๆเลยมั้งถ้ามีคีย์บอร์ดมีอย่างอื่นด้วยต่อเข้ามาก็จะขึ้นเหมือนด้านล่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะโชว์ในส่วนของการปรับปรุงต่างๆนะครับผมในส่วนของเมาส์ว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็น memory ว่าเราเลือกดึง memory จากไหนนะครับผมจากตัวเมาส์หรือว่าจากตัว คอมพิวเตอร์น่าจะคอมพิวเตอร์นะครับโอเคลองคลิกไปที่ฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะครับ ฟังก์ชันที่เป็นการตั้งปุ่มต่างๆนะครับผม <coughs> มาดูในส่วนของซอฟต์แวร์ก่อนเอ้ยไม่ใช่โปรไฟล์ที่ผมได้บอกไปนะครับผมว่ามีโปรไฟล์ทั้งหมด3โปรไฟล์ที่เราสามารถตั้งได้นะครับผม <coughs> โอเค ก็นะครับมาดูโปรไฟล์1นะครับเข้าใจง่ายๆนะครับก็สามารถปรับ นี่นะครับเราสามารถปรับให้มันไม่ใช่4นะเราสามารถปรับสูงสุดได้ถึง5นะครับผมว่าเราจะตั้งเป็นอะไรบ้างโอ้สูงไปถึง 9,200 เลยเดี๋ยวผมลองปรับ 9,200 ดูดีกว่า นะครับกดปุ่มโปรไฟล์โอ้โหเมาส์นี่แบบ ลื่นหัวแตกไวมากนะครับขยับนิดเดียวสุดหน้าจอแล้วโอเคคงไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นผมเอาสัก4พอเอาเท่าเดิมโอ้ยเดี๋ยวปรับคืนก่อนคุมไม่ได้ คุมไม่อยู่สังเกตนะครับในซอฟต์แวร์เนี่ยถ้าเรากดผมกดที่เมาส์นะอันนี้ <coughs> อาจจะเปลี่ยนไปตาม ที่เราตั้งไว้นี่คือ 1,200 2,400 นะครับผมเล่น MOBA ทั่วไปผมใช้ประมาณ 2,400 นะครับผมอันนี้ถ้าเป็น 3,200 6,000 เงี้ยอาจจะเป็นตอนเล่น FPS หรือว่าเปลี่ยนฉากอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูปุ่มกันก่อนนะครับอันนี้ที่ดูไปในวิดีโอตอนต้นก็จะเป็น ปรับ DPI ขึ้นนะครับผมแล้วก็ DPI ลงนะครับปรับลดแล้วก็ DPI Shift นะครับผมหรือว่า ดูที่สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์จะเป็น คล้ายๆปุ่มซูมนะครับหรือ sniper นั่นเองโอเคมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าอย่างนี้ครับ คือผมปรับ DPI ขึ้นไปก่อนที่ 9,000 ปุ๊บผมต้องการเปลี่ยนฉากไวๆปุ๊บอะไรประมาณนี้ แล้วผมเจอศัตรูนะครับ ผมก็ทำการกด ปุ่ม sniper ตรงเมาส์ฟึบเข้ามาสังเกตที่ซอฟต์แวร์นะครับว่า เมาส์มันจะกลับมาที่ DPI 2400มันจะเป็นแบบนี้ ก็ทำให้เมาส์นิ่งขึ้นนะผมเวลาเราจะยิงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วยให้กลับมา ช่วยให้กลับมาอะไร ช่วยให้ มันมีความ เล็งง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ค่อยเล่นเกม FPS นะผมไม่รู้จะพูดยังไงให้มันเห็นภาพเป็นปุ่มซูมแล้วกันก็ทำให้เมาส์มันนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคกลับมาที่ สัก 2,000 3,200 แล้วกันนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับผมเป็นปุ่ม back forward นะครับ น่าจะใช้กับพวก เบราว์เซอร์ต่างๆ เวลาเราเล่น เน็ตหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็กด back ได้หรือว่าทำงานหรือว่าอะไรอย่างนี้น่าจะเป็น ปุ่มตรงนี้นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ back กับ forward นะครับ ตรงนี้ switch profile ได้กดให้ดูไปแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับผมลองกดที่เมาส์นะครับ ที่ซอฟต์แวร์ก็จะอ้าวไม่ใช่กดผิดอันละ กดที่เมาส์นะครับ ก็จะเปลี่ยนซอฟต์แวร์นะครับ โอเคซอฟต์แวร์ที่ 1 อันนี้ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มไม่ขึ้นในการ setup นะครับ เพราะว่ามันเป็นการ ปลดเชิง mechanical นะครับ ให้มันฟรีนะครับ ให้scroll เมาส์มันฟรีนะครับไม่ก็เลยไม่มีการตั้งค่าใดๆที่ปุ่มนี้ อันนี้ก็คลิก scroll left อันนี้ก็เป็นคลิกด้านขวานะครับ เราเลื่อนซ้ายขวาได้ <coughs> แล้วก็เป็น middle click นะครับผมอยู่ที่เราว่าจะตั้งอะไรบ้าง ก็คลิกซ้ายคลิกขวาไม่มีอะไรมาก อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของ ปุ่มต่างๆ ที่เราสามารถ setup ได้ทั้งหมดก็จะมีประมาณ 11 ปุ่มด้วยกันนะครับผม อันนี้ก็ไฟโชว์ปกตินะครับผม อันต่อไปนะครับผม ซอฟต์แวร์ เอ้ย ไม่ใช่โปรไฟล์หมดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น DPI ที่ต่ำๆหน่อยนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ 2,400ผมปรับ 2,400 แล้วกัน โอเค 2,400 นะครับ เป็นโปรไฟล์ที่ 2 นะครับ ฮึบเข้ามา ที่ส่วนของไฟนะครับ ส่วนของไฟก็จะมีลูกเล่นในการปรับไฟว่า ให้ไฟเป็นอะไรดีตอนนี้ผมเลื่อนไปเป็นสีเหลืองปุ๊บ แล้ว เอฟเฟกเป็นแบบถ้าสมมติว่าเราจะเลือกสีเนี่ย คือลูกเล่นมันจะไม่เยอะเท่า <laughs> ค่ายงูนะ ค่ายงูที่เคยใช้มันจะลูกเล่นเยอะกว่ามากๆนะครับ ก็ไม่ได้ใช้งานอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เอามาเปลี่ยนใช้เมาส์ที่มันประกันเยอะๆบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับก็จะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันด้วยกันสำหรับลูกเล่นของสีนะครับ ก็เป็นไซ ถ้า cycle color cycle ก็จะเป็นการเปลี่ยนไปเรื่อยๆของสีนะดูที่ตัวซอฟต์แวร์ก็จะโชว์มันโชว์สัมพันธ์กับที่หน้าจอเลยฮะ โอเคนะครับ ถ้าเป็น breathing นะครับผม หรือว่าคล้ายๆลักษณะการหายใจมีขึ้นมีลงนะครับ มีเบา มีหนักนะครับ เปลี่ยนสีนะครับผมอยากได้สีแดงปุ๊บ ตอนนี้เมาส์ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็วาบวาบนะครับ โอเค อันนี้ปรับ brightness นะครับว่า ให้สว่างมากสว่างน้อยแล้วก็ rate นะครับผมว่าการเปลี่ยน ไว ขนาดไหนนะครับผม ก็จะกระพริบ มากไปน้อยมากไปน้อย ไม่ได้ถ่ายที่เมาส์ให้ดูนะเสียดายแต่ว่าอาจสามารถดูตรงนี้ได้นะครับดูตรงนี้ได้ โอเคนะครับก็ผมใช้เป็น cycle ดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก เป็น cycle นะครับ <coughs> อันนี้อ๋อ switch device นะครับผมสามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าเรามีแค่เมาส์อันเดียวนะครับที่เป็น Logitech ที่ detect ได้ตอนนี้นะครับอันนี้ น่าจะเป็นลิงก์เข้าไปสู่เว็บไซต์ไม่ขอกดแล้วกันมาดูที่ปุ่ม Sniper ไอคอน Sniper นี่ทำอะไรนะครับอันนี้ผมได้จูนไปครั้งหนึ่งผมลบก่อนแล้วกัน โอเคนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ แผ่นรองเมาส์เนี่ยที่ผมบอกว่ามี Surface Tuning นะครับผมมันสามารถจูนให้เข้ากับ พื้นผิวอะไรก็ได้นะครับผมพื้นผิวอะไรก็ได้สำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็มันจะทำให้การประมวลผลของเลเซอร์มีความแม่นยำแล้วก็ละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น default ของค่ายเขาเองนะครับเป็น mouse pad ต่างๆนะครับ มี hard กับอะไรเนี่ยนั่นแหละครับ2อันแล้วก็เป็น factory default นะผมก็คือค่าโรงงานนะครับส่วนผมไม่มี2ตัวนี้นะครับผมไม่มีแผ่นรองเมาส์ที่เป็น Logitech ผมเป็น Razer รุ่น Control นะครับแบบยาวผมก็ add Razer เข้าไปนะครับก็ตั้งโปรไฟล์ขึ้นมา ก็พิมพ์ชื่อเข้ามาอย่างนี้นะครับ <coughs> เป็น Control นะผมเป็นรุ่น Control สมมติว่าใครมีแผ่นรองเมาส์หลายอันนะครับ <laughs> โอเคก็เป็น Razer Control ผมก็กดจูนนะครับ กดจูนที่โปรแกรมแล้วก็ อะไรเนี่ยคลิกซ้ายแช่ไว้นะครับคลิกซ้ายแช่ไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ตามรูปผมเลื่อนเมาส์ตามรูปนะครับ ฟึบฟึบ เซนเซอร์ก็จะทำงาน ทำการประมวลผลนะครับคลิกเสร็จแล้วบอกจูน complete แล้วก็ปล่อยเมาส์ด้านซ้ายนะครับปึ๊บ ก็จะขึ้น analyzing ครับแบบนี้ก็ทำการประมวลผล ระหว่างความสัมพันธ์ของพื้นผิวของแผ่นรองเมาส์แล้วก็เซ็นเซอร์ของตัวเมาส์เองนะครับเพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะครับเนี่ย tracking accuracy on current surface นะครับผมก็คือการประมวลผลให้มัน ตรวจจับ แม่นยำมากขึ้นกับพื้นผิวปัจจุบันนะครับทำการกด finish ไป ตอนนี้ก็จะเป็นค่าที่ ผมเซตก็คือใช้กับ Razer Control นะครับ ก็ความรู้สึกก็ค่อนข้างดีขึ้นนะเท่าที่ <laughs> มโนไปเองนะครับว่ามันดีขึ้นแต่ที่จริงมันก็ดีขึ้นนิดนึงแหละครับดีขึ้นนิดนึง ก็ตาม เทคโนโลยีของมันในเชิง การตรวจจับนะครับผมก็ไม่รู้อะไรไปมากกว่านั้นนะครับผมก็น่าจะดีขึ้นอันสุดท้ายนะครับผมเป็นฟังก์ชันในการ ดู พวก duration พวก heat map ต่างๆว่าเรากดปุ่มไหนบ่อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้นะครับก็มาเล่นได้นะครับ ผมตั้งสมมติว่าผมตั้งเป็น press heat map นะครับผมเป็นการกดแล้วก็ทำการ start ปึ๊บไปผมกดคลิกซ้ายนะครับ ดึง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 คลิกขวาด้วย กดปุ่มเปลี่ยน DPI กดปุ่ม sniper นะครับผมกด back forward back forward แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ switch profile ครบแหละโอเคลองมาดูว่ามันขึ้นยังไงก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ คือ สีขาวคือเยอะสุดนะครับถ้าดูใน ส่วนของ map color map นะครับสีขาวที่คลิกซ้ายที่ผมคลิกไปเยอะๆตะกี้นะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็คลิกไป1ถึง2ถึง3ครั้งนะครับปุ่มพวกนี้ผมคลิกอย่างละที แล้วก็สีแดงส้มนะครับประมาณ10ทีที่ผมคลิกไปตะกี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันมีให้เลือกหลายอันนะ โอเคอันนี้ก็เป็นวันที่ที่ test ลองมาดู duration กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง อันเดียวกันเปล่าวะอ๋อใช่ใช่ใช่อันเดียวกันแต่เป็นเวลานะครับ record พร้อมกันนะฮะก็เป็นเวลา คลิกไป 1.1.6 sec นะครับอะไรประมาณนี้ ผมว่าก็คงเพียงพอสำหรับการดูซอฟต์แวร์ต่างๆมาลองเซตดูอะไรก็ได้ นะครับผม ส่วนของไฟก็มีประมาณนี้มีไม่มากนะครับแต่ว่าประกัน3ปีนะครับผมโอเค สำหรับการ review ตัวเมาส์ G502 นะครับผมรุ่น PROTEUS Spectrum นะครับผมต้องขอ จบการ review เพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครยังไม่ได้กดติดตาม Channel ก็ กดรับข่าวสารไว้ได้นะครับผมเผื่อมีอะไรมาให้ดูได้ของเล่นใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะได้มา พูดคุยให้ฟังกันนะครับผมเป็นคลิปค่อนข้างยาวนิดนึงผมพูดมากโอเคนะผมวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ